ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะลงไปด้วย
อืม
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้า
สองห้าบาท
เจ้า
โอ้ถูกเนาะ
เนียน
กาแฟก็ถูกแม่ค้าก็งาม อ่าท่านผู้ชมใครว่างมานะครับ สายท่าตอนห้วยมะเฟืองตรงโค้งพอดีเนาะ
มาดูนี่ทั้งหมดอย่างเงี้ยเงี้ยงาม
มาเลยมาดูเลยมาดูเลย
เคยเห็นไหมเกมมาริโออ่ะ
อ๋อเคยไง
อ่า
น้องเสื้อเขียวเจ้าของร้านอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม โอ้เป็นคนงานนี่กำไม้กวาด เนี่ยครับได้แล้วครับผม ถ่ายไว้เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมนะครับ นานแล้วนะครับไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่า มีหน้าที่หลายอย่างเนาะตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปเชียงรายนะครับ เอ่อไป ร่วมยินดีกับ ป๋าวัดน้องมนนะฮะพรพิมลกันค้าตอนนี้ก็ได้เปิด สาขาผึ้งน้อยใหม่นะครับก็คือร้านเบเกอรี่นะฮะก็เลยจะไปร่วมแสดงความยินดี ว่าไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่ปลา ทูน่าแล้วนะครับก็เป็นเดือนสองเดือนต่างคนต่าง เอ่อทำหน้าที่ของแต่ละคนนะครับผม ก็วันนี้กลายว่าจะไปนั่งกินนั่งคุยกันสักหน่อยนะครับ เผื่อจะวางยาไปลาวสักวันอยากไปลาวคิดถึงมากๆแต่ต้องรอ ต้องรอใช้หนี้ใช้สินก่อนนะครับว่าหนี้สินแต่ละคนก็เวลาแต่ละคนก็ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับเดี๋ยวระหว่างทางผมอาจจะถ่ายเอ่อแม่ค้าหรือถ่ายเอ่อ เอ่อเจออะไรอ่ะที่ว่าสวยๆงามๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับผม ครับ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่กำลังเปิดก่ะ
แม่นเจ้ากำลังมา
โอ้ยประเดิมรายแหลก ถ้ามาเอานี่ถ่ายโดนด่าเนาะ
หมอเป็นยางค่ะหมอเอา
<laughs> เอาเหมือนเดิมครับกาแฟแต่ขอ หวานน้อยแต่อร่อยมาก
วันนั้นออกวันไหนเนาะ
อืม
วันนั้นไหนของ
แต่อร่อยมาก น้ำแข็งมาส่ง ล้างถังไว้ให้เรียบร้อย อืม นึกว่าวันนี้วันติดจะปิดเองอะ
อ๋อเปิดทุกวันเลยถ้ามัน
อืม
ดีนะ
ทำไมต้องเปิดทุกวันครับ เพราะมันมีตังค์ <laughs> หรือไงหรือไง
อืม
อ่ะอยู่บ้านกับเบื่อ
เปิด มันต้องเอาลูกค้าก่อน
อ่า เดี๋ยวเอาเอาบดังเด้อเนาะ
แม่
ลูกค้าติดแล้วก็อ่าเล่นตัวได้ละ <laughs> บ้านนี่เป็นห้องบ้านอย่างห้วยมะเฟืองเนาะ
แม่เจ้า
ห้วยมะเฟือง ตำบลท่าตอน จังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวอย่าไปเชียงรายอ่ะ
อ๋อไปยังไงเจ้า
ไปอะไรอย่างก็ยินดีกับเพื่อนครับเปิดร้านใหม่
อ๋อไปร้านใหม่
เปิดร้านเบเกอรี่ใหม่
อ๋อ
เพื่อนกันต้องไปช่วยกันกิน
กิน
<laughs> เออต้องช่วยกันกิน ผมมันกินกับคนอื่นก็มาม่วนล้อต้องกินกับเพื่อนนะมึงเหรอ
แม่น
กินหมู่เดียวกันเนี่ย
เอาไอ้วุฒิกันไปแล้วไหน
เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังก็น้ำแข็งอ่ะเนาะ ตังอ่ะ ครับ
มาเปิดขวาง
นี่ ครับแต่ก็ตอนนี้ก็เริ่มได้ประมาณกี่แก้วต่อวัน
อ่าบางวันก็ดีอยู่แต่บางวันก็อืมมันก็เงียบเงียบอย่างเงี้ย
อืม อืมแล้วแต่บางวันแล้วแต่ถ้าเป็นช่วงเอ่อมีเป็นห้องอย่างเหรอ เทศกาลลดนักหน่อยก็ได้นักหน่อยเนาะ
อันนี้เราหมดเหมือนแน่ใจอะค่ะเพราะว่า
อืม
กำลังมาเปิดใหม่อยู่
แม่นอาทิตย์เดียวได้ก็หา
ใช่ค่ะ
หวานน้อยแต่อร่อยมาก ถ้าหวานมากพุงจะโต <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแซงคนตองมานะ จริงไอ้ผมอยากเป็นคนอ้วนนะ
ทำไมอ่ะ
อืมแต่ปากมันกินปากกินอย่างเดียว ปากมันกินอย่างเดียว อืมค่ะ อันนี้ก็จะลงไปด้วย
อืม
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้า
สองห้าบาท
เจ้า
โอ้ถูกเนาะ
เนียนค่ะ
กาแฟก็ถูกแม่ค้าก็งาม อ่าท่านผู้ชมใครว่างมานะครับ สายท่าตอนห้วยมะเฟืองตรงโค้งพอดีเนาะ
ค่ะ
อ่าครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมครับ
ไปคนเดียวเหรอค่ะ
เจ้าไปคนเดียว
เป็นชา
ชานม
น้องข้าวหอม
น้องข้าวหอม
เจ้า
ชื่อร้านมีเนาะ อืม
มาได้นะคะ
หืม
เริ่มต้นที่แก้วละสิบบาทค่ะ
อย่างละสิบบาทเอง
เจ้าแก้วละสิบบาท
ก็คือชาชาเย็น
อ่ามีทั้งชาเย็น
นะ ช่วงนี้เป็นน้ำไปก่อน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันหลังลูกค้าติดการจะต่อยอดเป็นมีขนมขบเคี้ยวนั่งทานเล่นเนาะ
ไป ใช่
อืม
ค่ะ
ฝากร้านด้วยนะครับเส้นทางอยู่ทางนี้ ใช่ เส้นทางทางท่าตอน เนี่ยฮะทางนี้ไปห้วยมะเฟือง นะวันนี้ผมเอารถนาวานาไปก่อนเพราะว่าต้องไปติดตั้งจานให้เพื่อนที่เชียงรายนะ โอเคไปก่อนค่ะ
มาแบบ ค่ะขอบ
บาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับลุงเด่นอยู่ไหมครับ สงสัย เดี๋ยวดูรถก่อนสงสัย แต่ตากผ้าอยู่นะ มีกิ่งไหมเนี่ย น่าจะไปงานฮะ รถตู้จอดอยู่แต่รถ ฟอร์จูเนอร์ ไม่มี ไม่อยู่ น่าจะไปงาน นะ อืม ไปบุญมาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนั่นเลยสวัสดีครับ โอ้แอบเที่ยวไหนมาเนี่ยสวัสดีครับ
ไปไหนมาไหนยังบอกกันตรงหน้านี่
ก็บอกก็นึกว่าลุงเด่นอยู่สกลนครอยู่ยังไง
อ๋อเพิ่งกลับมาถึงเมื่อวานกลับวันนี้คิดวันสุดท้ายแล้วเพิ่งกลับมาถึงเมื่อเช้านี่
เห็นถ่ายคลิป อ๋อครับผมเห็นวันนั้นทักกันก็นึกว่ายังอยู่บ้านไง
พักวานนี่ อ่า
ก็นึกว่าออกไปพุ่นแล้วเนี่ยอะไร
ไปไหนนี่เอาบันไดมาตัวนี่
มาแปลงจานให้ไอ้เบิ่มที่บ้านสวนครับแล้วก็ป่าว่าจะต่อทีวีติดทีวีตี ตั้งหลังท่านแหม
เขาจะทำแค่จานดาวเทียมเนี่ยขับรถมาจากไม่อายเลยนะ
ใช่ครับ
มาดูเห็ดก่อนปะ
เฮ้ยไม่ไม่ดูเห็นละ
อะไร
เดี๋ยวผมจะซ่อมห้องน้ำอยู่เดี๋ยวผมถามอยู่ เพราะว่าเขาเขาแล้วผมมานอนอ่ะแล้วก็ไข่มั่วทำไมไม่ใช่ผมนะไอ้ไอ้ที่ชีชีตูดมันหัก เดี๋ยวผมซื้อมามาเปลี่ยนให้ละ
เอา ผมจะไม่เคยไปเข้าเลย
<laughs> นั่นแหละผมผมเข้าแต่ผมว่าเออเดี๋ยวมาซ่อมเออแต่ผมใจผมมักนะ
ไม่ไปดูก่อนนี่เนี่ยไปดูเขาเห็ดมาเห็ดป่าไม่ดูเหรอ
อ๋อเห็ดป่าลุงเด่นจะซื้ออ่ะ
ไม่ไม่ซื้อแต่ว่าอยากกินไม่อร่อย
อ๋อเมื่อกี้ผมถ้าเห็ดบัตเท่าไรถ้าเนื้อโอเคอยู่
แต่คืนเก็บผ้าไปไหน
อ๋อ
เห็นโพดเก็บผ้า
<laughs> เมียไหลมามาบ้านเนี่ยกะเมียไหลมานอนเนี่ยกะ
ฮะ จริงเปล่า
<laughs> จริงพอไปนอนเถอะไปนอนกับสาวลาวเถอะไอ้หรอ
เออไปก็ไปไปกันเก็บของเลย ขึ้นรถ
<laughs> อ่ะได้เลย
ไปจีนไหมไปจีนไหม
ไปเชียงของไม่ก็ไปจีนแหละอยากไปอยู่
ไปจีนไปไหมไปพรุ่งไปวันนี้เลยไปพรุ่งนี้ได้นะ
โอ้ผมไม่ได้เลยฮะ
อ้าว
มาอนุมัติละ
ก็ก็เริ่มมาได้บอก
<laughs> เล่นเล่นไปจะมีอันอย่างอ่ะ
อ่า
มันนีมันนีอะไรกันนะเนาะ อ่ะ
โอ้ยช่างขวัญมาแล้วเดี๋ยวแนะนำอาชีพใหม่
ถึงเด่นไปเนี่ยนะ
เออใจเย็น
เจอผมไปคุมลานกลางเต็นท์มุ่นเหรอหรือว่า
เออจะเออร้าน
ถ้าเอาผ้ามาขาย <laughs> เอาผ้าผ้าม่านมาขาย
เอาผ้ามาขายก็ได้
เพราะเดี๋ยว
แสดงว่าดูทุกคลิปแล้วเนี่ย
ก็ดูอยู่
เดี๋ยวนี้ยังไม่
อ่า
ยังเปิดเผยยังไม่ถึงไม่อาย
เขามีเด็กกว่านั้น
อ่าเด็ดกว่านั้น
ห้องก็ได้ห้องป่าขวัญเลยแหละ
เอ๊ะ
อืม
มันจะคริปโตเนาะ
ป่าขวัญเลยอะก็นี่มาห้องช่างขวัญแล้ว
มันจะขายตรงเนาะ
โอ้ใช่
ที่ขายตรง
ผมทำมาสมัยไหนแล้วขายตรง
<laughs> ได้ แก อ๋อได้เพราะเดี๋ยววันผมจะไปเอา เอ่อ ดีงัวขวดเล็กกับผักกลาบตีแน่ลินอยู่
บอกบอกแล้ว
บอกแล้วครับ
เจ๊ติ๋มได้เห็นอย่างไรเจ๊ติ๋ม
บอกแล้วแต่ว่าหมูว่าเตรียมไว้ยังนะ
เห็นอะไรบ้าง
แน่ลินบอกว่าเดี๋ยวถ้าเตรียมเสร็จจะโทรบอกนะครับ
ครับครับครับ
ครับเดี๋ยวแป๊บนึง เบิงมาเบิง
เอาไปเอาไปแกงมาแทบ
ต้องเอาไปต้มฉันบอกว่าเอาไปต้มแล้วกัน
ต้มใส่น้ำน้อยเดียวนะต้มเค็มอ่ะ แล้ว
นั่นแหละ
โอ้เห็ดแดง
กินน้ำพริกชา
แล้วก็เฮ็ดน้ำแล้วก็ตำน้ำจิ้มสามรสก็แซ่บดิ
นะ
อะ ตำน้ำจิ้มสามรสกับเห็ดเนี่ยนะ
อืม
อืมแซ่บพี่ยัง
เดินถือมาสักสองดอกครับ
นี่มาดูนี่ทั้งหมดอย่างเงี้ยเงี้ยงาม
เอาดิเอาดิ มาเลยมาดูเลยมาดูเลย
เคยเห็นไหมเกมมาริโออ่ะ
อ๋อเคยไง
อ่าตักตักตึ๊ดโดดสลุมแล้วก็ตายแล้วเริ่มใหม่ อันนี้เห็ดอย่างนี้เห็ดจังสิ
แต่ผม
เห็ดทาน
เห็ดทาน
ท่าน
อืมมันแซ่บได้มันแซ่บเหมือนเห็ดกอแต่ว่ามันบ่บ่เยิงบ่หยังผู้เฒ่าสิชอบกิน
อืม
รับล้ำนะเดี๋ยวไปต้มต้มใส่น้ำแล้วเดี๋ยวเอาตะไคร้ใส่นะแล้วก็
อืม เห็ดแดงช่วงนี้ออกเหรอครับเนี่ย
มันออกมันออกเมื่อแล้วนะมันเป็นว่าใกล้จะเมืดแล้ว
จ้ะ แต่มันมามันแต่เห็ดห้านี่อร่อยนะ
เอ่อเจ๊ติ๋มมีมีมีเห็ดบางอย่างมันที่กินแล้วแบบแบบเนี้ยจะฝากให้ช่างขวัญสักสองดอกช่างขวัญจะเอาไปไม่อาย
เอาไปให้เมียกินเนี่ย
ไม่รู้
โอ้ย
<laughs> ไม่รู้ เพื่อจะ
แต่ว่าเห็ดนี่โอ้โหอร่อยนะ
เก็บไว้ทำปุ๋ยหรืออะไรก็ได้
อ๋อ
มันมีนะมีไหมมีสักดอกสองดอกไหม
เอาไปทำปุ๋ยทำไม
ที่แบบกินแล้วมันแบบไม่ค่อยสบายอะไรเงี้ย
อ๋อเนาะ
<laughs> บ่มีบ่มี
มันมีที่นี่เขากินได้หมด
นี่ กินได้หมด
มันกินได้หมด
วันหลังฝากเอาที่มันที่มันกินไม่ได้ลงมาด้วยนะสักสองดอก
รับประกัน
เอาเอามาฝากไว้ไม่อายครับไง
เห็นเห็นดอยพระบาท
เออมาอย่าฝาก
อืม
มันกินได้เบิดอยู่เด้
ขึ้นต้องไฟของทางไฟมั่ว้
โอ
แน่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 ได้สิบ่ให้ไปเด้อเนาะ
แต่เฮ็ดกำลังงามเนี่ยอืม
อืม ฝากขึ้นเอาไปเป็นสมุนยาถ้า ญี่ปุ่นฝรั่งอ่ะ
ฮะ
ชอบมากเห็ดขี้ควายน่ะ
อ๋อเห็นอันนั้นเด้
บ้านบ้านเรามากินแต่ฝรั่งกินกัน
กิโลละสองพันนะที่เรา
โอ้
แต่มันแต่ว่าคนไทยก็เป็นยาเสพติดประเภทห้านะเห็ดเห็ดขี้ควายเนี่ย
เอาที่ว่ากินแล้วเมาอ่ะเหรอ
อ่า
กินแล้วตายถ้ากินมากๆก็ตายนะ
เริ่ม
อ่ะ
เมา
เหรอ
กินเยอะก็ตายแต่ว่า
จะตายอ่ะ
อ๋อ
มันเป็นยาเสพติดประเภทห้านะไอ เห็ดเห็ดขี้ควายเนี่ยเราไปดูในไปดูในกฎหมายเลยผมเอ้า
อืม
เห็ดขี้ควายเป็นยาเสพติดประเภทห้าเมื่อก่อนเหมือนกัญชาอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปสกัดก็ได้เนาะถ้ากินแล้วตายนะกินนานๆเนี่ย
เขากินแล้วมันฝรั่งมันกินคนไทยไม่กินหรอกเมา
ผสม ผสมกาแฟผสมอย่างเงี้ย
ห่วยตายแล้ว
มันมีอย่างก็
ผมปิ๊งไอเดียแล้วตรงนี้
มันมีเห็ดกับอะไรนะฮะ
<laughs> ปิ๊งไอเดียแล้ว
ชวนชวนเมียไปกินแกงเห็ดอ่ะ
ใช่ เอาอ่าบนสกัดสกัดเฮ็ดจากตัวห้าเลยไง
เฮ้ยมันไม่มีเดี๋ยวเขามาหรอกแล้วแกไปกินกินอันนี้เป็นเป็นไม่ได้กินแกงเห็ดเนาะ
อืม <laughs>
ก็ต้องบอกว่าเอาเห็ดมาแกงกินรอพี่แป๊บหนึ่งนะพี่ไปซื้อ
อ่า
อะไรสักอย่างเนี่ยกลับมา
ต้องถามมาผู้ใดเก็บปฏิว่าเจ๊ติ๋มเก็บโอ้ยก็สิไปนอนอยู่ในคุกอีกฉันก็ยากอีกล่ะ
นั่น เฮ็ดตินี่ ไปทุกดอยเนาะเฮ็ดเนี่ยบะค้างเลยเนาะ
จ้ะ
แกโอ้ยแก
เป็นของ สัมปทานเป็นสัมปทานนี่เหรอ
ไปทำนา ปีหนึ่งยังยังไม่ได้เยอะเขาขายเห็ดนี่
ขายเมื่อนี้ได้เขาว่าตามก็ซี่สอบ
โอ้
อืม
นี่นะ
อืม
ปุ๋ยก็ไม่ได้ซื้อ
อืม
น้ำก็ไม่ต้องได้สูบใส่
อืม
มันต้องได้ย่างเด้มัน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 เป็นน้ำห้า
ในกำไรบ่
ไปถึงก็ไปแล้วก็เดินเดินไปเก็บใส่
ห้ามาพร้อมเด้
เดินเดิน
เก็บเก็บแล้วก็เดินกลับมาอย่างเงี้ย
ขุมขุมทรัพย์
บัวละ
ขุมทรัพย์ล้วน ผมก็ไปห้องไอ้ดอยดอยเจ็ดติมนี่เนาะ
อืม
ดอย
ไป
ดอยที่
เจ๊ติ๋ม
สิบคน
สี่ดอยที่สี่ว่าจัน
ไปสิบคนเศร้าคนเนี่ยจังสิได้ประสบความสำเร็จจังซี่นี่
อืม อืม แม่น
หนึ่งในเศร้าเด้นี่
อ่าเนาะ
แกปลูกไว้เวลาแกไปแกก็หย่อนเมล็ดนี่
อืมแม่น
อันไหนที่มันแก่กับฟังปลูกไว้
โอ้หลายต้นเลยเนาะ
ไป
เมื่อวานเราไปต้มอร่อยอร่อย
อืม
แซ่บแล้วลุงเด่นฉันก็ว่าฉันก็ชอบ
ต้องจีบไปมันอ่ะลอง
เนี่ยเนี่ยช่างขวัญอย่างเงี้ย
ครับ
มันหวานเนาะมันเป็นเห็ดน้ำเหม
มันไปแบบ
คือ
สวย
ยนะแม่
อย่าไปแกงถ้าแกงมันลวงหน้ามาแซ่บเอาไปต้ม
ๆครับ นี่ติดมัน
เอาไปต้มใส่น้ำหน่อยเดียวแล้วก็ใส่ตะไคร้เข้าไปหน่อย
อืม อืม
มันจะหอมแล้วก็ตำน้ำพริกคา
โอ้ยถือกันไปยังแล้วเนาะ
แล้วข้าวเหนียวจิ้ม
อืม
หวานดี หู้หู้ละ แต่ว่ากำลังกินเมื่อวานนี้เนาะ
หวานด้วยๆ
<laughs> นี่ ของขวัญเปิดร้านนะครับ นี่บ่ายเท่าไหร่บ่ายสองโมงกว่า บ่ายโมงกว่าตั้งเวลาผิดไป แป๊บหนึ่ง น้องเสื้อเขียวเจ้าของร้านอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม โอ้เป็นคนงานนี่กำไม้กวาด
กิ้วไม่ได้เขียนเตื้อ
ฮะ
นี่ค่ะ
เป็นยังไงครับ
กิ้วไม่ได้เขียนเตื้อ
นี่นี่เหลือแปลงตากันเดียวเดี๋ยวมาค่ะ ฮะ เปิ่นบอกว่าว่าจะไปฟังจะไปฟังนี่กันครับเนี่ย <laughs> อ่ะ
มากับใครค่ะ
มาคนเดียวอ๋อป๋า น้องมนนะ อ๋อเจ้าของร้านน่ะ
นั่นลูกน้องเจ้าค่ะนั่งเลยกระโจกค่ะ
น้องลูกน้องเหรอคนกวาด
แป๊บนึงนะคะ
โอ้ขายดีหอมได้ มาอยู่นี่โหผมอ้วนเลยเนี่ย อัน เจ บี แอล นี่เหมาแล้วกะไว้หน้าร้านเนี่ยกะ <laughs> นี่ปิดก่อนเนาะเปลืองแอร์ โอ้มีแต่คนอิจฉาทำงานในนี่แหละ
ขนมใส่
มันเย็นดิ อะไรอร่อยสุดคะ อ๋อกินฟรีเนาะอร่อยสุด <laughs> เล่น โอ้มีหลายอย่างเนาะ โอ้นี่แบบ เห็นแล้ว
ขวัญมาจากเชียงใหม่เลยเหรอเนี่ย
ใช่มาจากเชียงใหม่เลย ไปแปลงจานให้เบิ่มเรียบร้อย
อ๋อเข้าไปนานมาแล้วเหรอคะ
เข้าไปแล้วครับไปนามาแล้ว
เดลิเวอรี่นี่นี่เลยเดลิเวอรี่
เสิร์ชเอานะ
อะไรดีคะ
อะไรคะ
อะไรดีคะ
เด็กคะ เด็กคะโอ้ อยู่ใกล้บ้านนี่ละลายซับเฮาแล้วแล้วเนี่ย ฮะ
จะไปเปิดใกล้บ้าน
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวบอกบอกคุ้มค่ากันเอามาฮับส่งนี่ไปฝางก่อนเด้อ
ราคาฟาร์มไม่ไอ้หมีไอ้
เปิดเลยไม่มีเปิดเลย
เลยครับ
เปิดเลยค่ะถ้าไม่มีเปิดเลยค่ะพี่ขวัญ
เอ่อถามว่าผึ้งน้อยมันมันมีไหมมีแต่มันอยู่ในโลตัส แต่ในโซนบ้านไอ้เนี่ยมี
ใช่เขาจะอยู่ในโลตัส
ใช่ครับ
โลตัสจะเป็นของบริษัท
นั่นแต่
โลตัสบิ๊กซีจะเป็น
แต่ไม่ไอ้นี่น่าจะมี ใหญ่ๆแบบนี้นะ เปิดเลยเปิดเลยนี่ถามมามันนี่มันนี่ <laughs> เออในเอ็นนะกะธรรมดา
อันนี้ก็มันนี่อิทมันนี่อิทนะกะ อันนี้ก็มันนี่อิทนะกะแป๊บนึงนะมันร้อนพี่ขวัญ
อืม อืม เนี่ยมันเจอไม่ไหลละ
ตาก็เจ็บเนี่ย
ได้ยังครับ
ได้แล้วครับผม
ถ่ายไว้เลย
อันนี้ทายหรือยังยิ้มกับสื่อเนี่ยอ๋อ
ถ่ายถ่ายวิดีโอแล้วเดี๋ยวไปแคปเอาอย่า ตั้งเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึง นะฮะติดตั้งเรียบร้อยแล้วจากจาน นะฮะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อสาย ที่กิฟมา นี่นะฮะ มาให้ปาวัดเวียงเชียงลุงบ้านเรา นะฮะทั้ง โอเค ดี ดี อร่อยอร่อยก็